31 มีนาคมพุทธศักราช 2564 วันนั้นเนี่ยครับเป็นวันที่สำคัญมากๆครับเป็นไทม์ไลน์ที่สำคัญสำหรับเจ้าของไมโครโฟนไร้สาย In-ear Monitor Wireless Intercom รวมไปจนถึงชุดประชุมไร้สาย tour-guide ระบบแปลภาษาที่ใช้ความถี่ 794-806 เมกะเฮิรตซ์31 มีนาคม 64 เนี่ยเป็นวันสุดท้ายที่เราจะสามารถใช้งานช่วงความถี่นี้ได้ แล้ว 1 เมษาเป็นต้นไป เราจะต้องไปใช้ความถี่ชุดใหม่ครับที่เขาจัดสรรให้เราและเราก็ยังใช้มาจนถึงปัจจุบันณขณะนี้นั่นเอง ทีนี้เนี่ยครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากสทช.เนี่ยเขา ปรารถนาดีกับเรา <laughs> หรือว่าเขาอาจจะไม่สามารถหากิจการใดๆมาเติมให้เต็มช่วงความถี่เดิมที่เราใช้อยู่ หรือว่าเขาอาจจะมองว่าหูแม่งเสาส่งโทรศัพท์มือถือคลื่นแม่งแรงว่ะเหลือ gap band เป็นฟันหล่อไว้ตรงนี้ดีกว่าแล้วก็เอากิจการอื่นเนี่ยต่อจากนี้ไปไหนๆก็ไหนๆละไมค์ลอยของพวกคุณเนี่ยที่ใช้ความถี่เก่าคุณก็มาใช้แถวนี้ก่อนก็ได้ก่อนที่คุณจะเปลี่ยนไปใช้ความถี่ใหม่เต็มระบบด้วยเหตุผลหลายประการ แต่ทีนี้ครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า ปี 65 ไม่มีอะไร 66 เป็นต้นมาเนี่ย หลายคนเริ่มที่จะ report ว่าย่าน 803-806 เมกะเฮิรตซ์ซึ่งกสทช.เหลือให้อุปกรณ์เหล่านี้ซึ่งเป็นชุดความถี่เก่าได้ใช้ มันถูกกวนมากขึ้นมันเริ่มที่จะไม่เสถียรเหมือนอย่างที่มันเคยเป็น แล้วก็บางครั้งระยะการใช้งานหวังผลเหลือแค่ 10 เมตรเท่านั้น มันเกิดอะไรขึ้นวะเขาถามผมเข้ามาเยอะมากเลยครับจนกระทั่งผมตัดสินใจลองโพสต์เล่นๆดูถ่ายรูปกลางเมืองเอาสเปกตรัมไปยืนวัดปรากฏว่าถูกแชร์ออกไปเยอะมากแล้วก็หลังไมค์ผมท่วมมากกว่าเดิมอีกงานเนี่ยไม่ได้เกี่ยวหาอะไรเลยมีแต่คนถามเรื่องนี้ดังนั้นครับในวิดีโอบล็อกตอนนี้ ผมก็เลยตัดสินใจทำให้มันดูยิ่งใหญ่ขึ้นไปกว่าเดิม เราก็จะติดสอยห้อยตามคณะท่องเที่ยวคณะหนึ่งไปต่างจังหวัดแล้วก็ในกรุงเทพ ผมเอาสเปกตรัมไปด้วยและผมก็จะวัดตามจุดต่างๆเพื่อหา pattern ครับ pattern นี้เนี่ยจะบอกกับเราเลยว่าสถานการณ์ใดเราจะมีโอกาสใช้งาน 803 ถึง 806 เมกะเฮิรตซ์ซึ่งเอาเข้าจริงคือ 803.250 ถึง 805.750 นะมีแค่ 2.5 เท่านั้นเอง ได้เสถียรแล้วก็ในหลายกรณีสภาพแวดล้อมแบบใดกรณีการใช้งานแบบใดที่เราไม่ควรจะใช้ถ้าเกิดว่าเราต้องการความเสถียรเทียบเท่ากับย่านความถี่ใหม่ที่เขาเอามาให้เราใช้จนถึงปัจจุบัน รูปแรกนี้เนี่ยผมก็ตั้งเครื่องขึ้นมาแล้วก็วัดเล่นๆขำๆครับขณะที่อยู่บนรถทัวร์ ทีนี้หลายคนก็คงจะสงสัยว่าทำไมผมถึงวัดบนนี้ นั่นเป็นเพราะว่ารถทัวร์หรือว่ารถอะไรก็ตามเนี่ยครับที่มันมีโครงเหล็กแล้วก็มีหลังคารอบเราอยู่เนี่ย มันมีคุณสมบัติในการกันคลื่นผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยู่ในกล่องเหล็กแบบเนี้ย แล้วเราก็วิ่งไปตามจุดต่างๆคลื่นเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับจุดที่เรากำลังมองอยู่ 803 ถึง 806 เมกะเฮิรตซ์มันจะมีการกวนเพิ่มขึ้นหรือน้อยลงอะไรอย่างไรบ้าง อย่างตอนนี้เนี่ยครับรถคันนี้เนี่ยเขาก็ขับอยู่ในโซนชานเมืองก็คือออกนอกกรุงเทพไปก็น่าจะประมาณ 50 กิโลเมตรละ เราเห็นเลยว่าตั้งแต่ย่านประมาณ 803.100 ลงไปเนี่ยแม่งราบเรียบสวยงามมากมายนะครับไม่มีปัญหาอะไรเลยแล้วก็สำหรับคนที่ใช้ระบบพวกหูฟังไร้สาย tour-guide เนี่ยบนรถทัวร์ถ้าคุณจะแจกจ่ายตอนนี้ครับสามารถใช้งานได้อย่างไม่มีปัญหาเพราะว่ามันราบเรียบสวยงามเห็นไหมครับ รูปต่อไปครับอันนี้เนี่ยน่าจะ จอดอยู่ที่วังบางปะอินหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละ เราก็จะเห็นเลยครับว่ามันก็มี noise โผล่ขึ้นมานะครับทีนี้ครับถ้าเกิดว่าคุณดูตรงแถวแถวกลางกราฟเนี่ยคุณจะเห็น JD โผล่ขึ้นมา 3 เม็ดอันนั้นเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันนะครับอันนั้นคือ พวกอุปกรณ์ที่ผมเปิดให้ลูกค้าใช้เราก็ดู signal strength แล้วเราก็ดูเรื่องของ noise ด้วยปรากฏว่าตัว noise เนี่ยครับมันก็จะมีโผล่ขึ้นมาเล็กน้อยนะครับในช่วงตั้งแต่ 806 เมกะเฮิรตซ์ขึ้นไปซึ่งอันนี้เนี่ยผมมองว่าเป็น intermodulation รูปต่อไปครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ในจังหวัดจังหวัดหนึ่งถือได้ว่าเป็นจังหวัดระดับ tier 2 tier 2เนี่ยคือเป็นจังหวัดที่มีคนไปเที่ยวแหละมีคนไปเที่ยวเยอะอย่างต่อเนื่องแต่ไม่ใช่จังหวัดที่มีตึกรามบ้านช่องสูงขนาดนั้นแล้วก็ไม่ใช่จังหวัดที่มีอีเวนต์จัดตลอดเวลา มันจะเหมือนกับเป็นจังหวัดที่มีสีสันแต่ว่าค่อนข้างที่จะมีความสงบสุขหรือพูดง่ายๆก็คือจังหวัดประวัติศาสตร์นั่นเองใครรักประวัติศาสตร์ก็ต้องมาจังหวัดเหล่านี้นะครับทีนี้ครับถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยตั้งแต่ 799.5 เป็นต้นมาจนถึงประมาณ 802 ไปปลาย เราจะเห็นเลยครับว่ามันมี activity อยู่นะครับจากเสาสัญญาณโทรศัพท์มือถือแล้วก็ในสถานที่นั้นเนี่ยผมลองเปิดขึ้นมาเลยครับไม่ว่าจะเป็นซิมของ AIS ซิมของ DTAC ทั้งคู่ DTAC 5G ได้ทั้งนั้น แต่หลังจากนั้นมาครับในตั้งแต่ 803.250 เป็นต้นไปอะนะราบเรียบสวยงามไม่มี noise เช่นเดียวกันมันจะมีอยู่ตอนหนึ่งครับอันนั้นเนี่ยคือด้ามไมค์ถือที่ผมเอามาให้ลูกค้าใช้ก็ละเอาไว้ครับถือได้ว่าสะอาดเลยล่ะส่วนตัวผมเนี่ยครับจะมองว่าถ้าเราอยู่ในจังหวัดที่เป็น tier 2เราไม่ค่อยจะมีปัญหาหรอก แม้ว่าเราจะอยู่ในที่โล่ง ยังไงยังไงสบายๆครับแล้วก็งานของผมในวันนั้นเนี่ยที่ผมถ่ายรูปมานะฮะก็ค่อนข้างที่จะเรียบร้อยสมบูรณ์ดีไม่มีการรบกวนใดๆอุปกรณ์ไร้สายที่ผมมีซึ่งมันอยู่ในความถี่เก่าเนี่ยใช้งานได้ปกติทุกประการจึงไม่รู้สึกแปลกใจเลยครับว่าทำไมต่างจังหวัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งตามชุมชนตามหมู่บ้านต่างๆเนี่ยเขาถึงยังใช้ความถี่เก่าได้และผมก็มองเลยว่าถ้าคุณตกอยู่ในสถานการณ์อย่างนี้ก็คือคุณอยู่ในจังหวัดรอง แล้วก็คุณอาจจะเอาไปใช้ในบ้านใช้ในงานที่ไม่ซีเรียสไม่มีเหตุผลใดๆครับที่คุณจะต้องเปลี่ยนไปใช้ความถี่ใหม่ รูปนี้ครับผมก็ได้กลับขึ้นมาบนรถคันเดิมแล้วก็ขับอยู่ในตัวเมืองรองเมืองเดิมครับ สิ่งที่คุณเห็นในตอนนี้ก็คือมันมี noise โผล่ขึ้นมา แต่ว่าคุณอย่าเพิ่งร้องอีนะครับ คือไอ้ความสูงเหล่านี้เนี่ยมันเป็นสเกลที่ผมสามารถเซตจากเครื่องได้ อย่ามองที่ความสูงของคลื่นเพียงอย่างเดียว แต่เราจะเห็นเลยครับว่าในย่านความถี่เก่าของ wireless microphone ตั้งแต่ 803.250 เป็นต้นไป มันเริ่มที่จะมี noise เข้ามากวนแล้ว แต่สิ่งที่น่าสนใจครับ มันกวนแค่แวบเดียวเท่านั้น แวบเดียวเท่านั้นเมื่อรถคันนี้ที่ผมนั่งอยู่ ขับผ่านเสาโทรศัพท์มือถือ แค่นี้เลย แค่นี้เลย แฟบเดียวเท่านั้นครับ ไม่เกิน 30 วิถ้าเกิดว่าการจราจรปกติดี ผ่านกันได้อย่างชิลๆสบายๆ ในจังหวัดรองในสถานการณ์เหล่านี้ แต่คุณลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆ รถแม่งจอดอยู่ที่ตำแหน่งที่ผมวัดอยู่เนี่ย แล้วผมก็ลงจากรถไปเอาเครื่องนี้ชี้ขึ้นฟ้า มันจะเยอะขึ้นอย่างชัดเจน หลายคนก็จะถามครับว่า เอ้ย ไอ้พวกโทรศัพท์มือถือที่มันมายึดความถี่เดิมของเราไปเนี่ย มันก็ต้องส่งถึงประมาณ 802.750 สิวะ มึงไม่ควรที่จะส่งมาไกลกว่านี้ นี่แปลว่ามึงแอบใช้ มึงเถื่อนเหรออะไรอย่างไร ผมบอกเลยครับว่าถ้าเกิดว่าคุณเข้าใจนิดๆหน่อยๆเกี่ยวกับพวกทฤษฎีคลื่นนะ คุณจะมองเห็นเลยว่าเขาไม่ได้เจตนาจะใช้ล้ำเข้ามาอยู่ในช่วงที่เราใช้อยู่เป็นประจำ เขาไม่ได้ต้องการที่จะมารบกวนไมค์ลอยเลย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าถ้าเราเนี่ยไปอยู่ใกล้กับแหล่งกำเนิดคลื่นที่มันมีความแรงมากๆ filtering เขาดีขนาดไหน เขาก็ยังรั่วเข้ามาหาเราได้ในลักษณะของ noise floor อยู่ดี จากในรูปเนี่ยคุณก็จะเห็นเลยครับว่ามันจะไม่ค่อยมีเข็มอะไรมากมายนัก แล้วมันก็จะมีความเฉลี่ยที่แบบยอดคลื่นเนี่ยใกล้เคียงกันตั้งแต่ 803 เป็นต้นไป ตำแหน่งนี้ในเมืองรองนี้ผมจะไม่สามารถใช้ wireless microphone และอุปกรณ์อื่นๆที่เป็นความถี่เก่าได้เลย หรืออาจจะใช้ได้ครับในกรณีของพวก tour-guide ใช้เดินทัวร์แต่มันอาจจะขาดบ้างอะไรบ้างครอกแครกบ้าง แล้วก็รัศมีทำการอาจจะลดลงนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกลูกค้าให้ดีๆ อันนี้ครับเป็นรถคันเดิมที่กลับเข้ามาอยู่ในกรุงเทพมหานคร ถนนนี้คือถนนอะไรผมก็จะไม่บอกก็ละเอาไว้ในฐานที่เข้าใจ แค่ขับผ่านเฉยๆเนี่ยครับ noise แม่งบานเบอะเลยครับ มันมาแบบเต็มย่านเลยและเราจะเห็นเลยว่ามันมีพฤติกรรมที่น่าสนใจอยู่นั่นก็คือ ลักษณะของ noise floor เนี่ยมันจะค่อยๆเฉียงลงครับจนหมด อันนี้เนี่ยเป็นตัวบ่งบอกว่าเราอยู่ใกล้กับแหล่งกำเนิดสัญญาณวิทยุที่มีกำลังสูงเยอะมากๆ จนมันเกิด noise แล้วก็ไหลข้ามมานั่นเองเป็นเรื่องปกติของคลื่น มี filtering ดีขนาดไหน มันก็ช่วยได้แหละ แต่มันก็ช่วยได้ไม่เยอะ นี่ขนาดอุปกรณ์ cell site โทรศัพท์มือถือแม่งแพงชิบหายแล้วนะครับ ฟิลเตอร์เขาเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ยหลักหลายหมื่นบาทเลยนะ ตัวหนึ่งอะดังนั้น ในเขตกรุงเทพมหานครไม่ว่าจะเป็นจุดใดก็ตาม ผมจะไม่แนะนำให้ใช้ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์อะไรก็ตาม แต่ก็ยังมีบางส่วนครับในเขตกรุงเทพมหานครที่แบบอยู่ในซอยต้องลัดเลาะนู่นนี่นั่น ที่ noise มันยังน้อยอยู่ อันนี้ก็ยังเป็นไปได้อยู่ครับ แต่ถ้าเราพูดถึงถนนใหญ่ส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็โซนแบบที่อยู่อาศัยโซนที่เป็น CBD Office Building ทั้งหลายเนี่ย โอกาสเนี่ยแทบไม่มีเลย อันนี้คือฟลุกจริง ๆ รูปนี้ครับ ถ้าเกิดว่าคุณมองไปที่ด้านนอกของรถบัสคันนี้ เราจะเห็นเลยว่าหน้าตามันเหมือนกับคล้ายๆกับจะขึ้นทางด่วนนะ ผมก็จะบอกคุณเลยครับว่าไอ้ noise ที่มันโผล่มาเนี่ยในย่านตั้งแต่ 803.250 เป็นต้นไปถือได้ว่าเป็นจุดที่ทำงานง่ายสบายๆมากเลยครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยครับระยำสัตว์หมาเลย เพราะว่า เมื่อเราเนี่ยขับขึ้นทางด่วนไป รถเราตัวเราก็จะอยู่สูงขึ้นใช่ไหมครับ แล้วคุณลองจินตนาการกรุงเทพมหานครดู เมือง tier หนึ่งทั้งหลายนั่นแหละ ตึกรามบ้านช่องแม่งเยอะทำยังไงดีล่ะที่จะทำให้โทรศัพท์มือถือของลูกค้าเนี่ยสามารถ connect กับ network ได้ตลอดเวลา มันก็ต้องตั้งเสาให้ถี่และตั้งเสาให้สูง ส่วนใหญ่เนี่ยครับเขาก็จะตั้งอยู่ในยอดตึก หรือว่าดาดฟ้าของตึกทาวน์เฮาส์ต่างๆ และเมื่อเราเนี่ยอยู่บนรถแล้วรถก็วิ่งผ่านเสาที่มันมีเยอะแยะมากมายครับ ถี่มากๆนับไม่ถ้วน มันก็จะกวนกันเองครับ กลายเป็นสิ่งที่คุณมองเห็นแบบนี้นี่แหละ ทีนี้เนี่ยครับหลายคนก็จะมองว่าเฮ้ยเทรนด์ของกราฟเนี่ยมันก็ยังเป็นอย่างที่คุณโตบอกนะ มันก็ค่อยๆเฉียงลงแหละไปทางขวา แต่ว่าทำไมไอ้ก่อนหน้า 803 เนี่ยที่มันเป็นความถี่ cellular เนี่ยมันถึงไม่มียอดอะไรเลย มันเหมือนกับเป็น noise floor ก้อนใหญ่ๆก้อนเดียว อันนี้เนี่ยอธิบายได้ง่ายมากครับ มันคือสิ่งที่เรียกว่า multipath คือเนื่องจากว่าตึกรามบ้านช่องในเมือง tier หนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบมีซอกมีซอย มีตรอกมีอะไรใช่ไหมฮะ เวลาที่เขาตั้งเสาเนี่ยแล้วเขาก็เอียงเสาไปตามจุดต่างๆเนี่ยมันจะมีการสะท้อนกับตึกรามบ้านช่องโครงสร้างต่างๆ ป้ายโฆษณานะฮะ จนถ้าเกิดเอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเคยใช้โทรศัพท์มือถือในเขตเมือง แล้วคุณรู้สึกว่าคุณเดินไปนิดนึงแล้วคลื่นเนี่ยมันกระตุกนิดนึง ดู YouTube แม้ว่าสัญญาณในโทรศัพท์มือถือของคุณเนี่ยจะขึ้นว่า4ขีด5ขีด แต่พอคุณเดินนิดนึงปุ๊บ แล้ว YouTube หลุดอีกสักพักนึงแม่งกลับมาใหม่แล้วก็เป็นปกติเนี่ย อันนี้คือปัญหาของ multipath มันสะท้อนกันไปสะท้อนกันมาแล้วก็หักล้างกันเองบางทีเนี่ยครับเราจะมองเห็นเป็นคลื่นที่เป็น noise floor ใหญ่ๆ บานๆ อย่างที่คุณได้เห็นจากในรูปนั่นเองนะครับ อย่างในเคสนี้เนี่ยครับสูงถึงลบ 84.5 เลยนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่า wireless microphone ความถี่เก่าที่คุณมีรวมไปจนถึงอุปกรณ์อื่นด้วยเนี่ย มันมีภาค filtering ที่ดีมากๆ เช่นพวก Shure UR อะไรอย่างนี้ที่มันชุดหนึ่ง80,000 90,000 บาทเนี่ย มันก็อาจจะสามารถใช้งานได้ชิวๆแหละ แค่ว่าระยะมันจะหดลงเพราะว่า signal to noise carrier to noise ratio ก็คืออัตราส่วนระหว่าง noise floor กับสัญญาณที่ receiver มันรับได้เนี่ย มันก็ต่างกันน้อยลง เพราะ noise มันเยอะใช่ไหมครับ ระยะก็หดลง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอุปกรณ์ที่ Filtering ไม่ดี เช่น ไมค์ลอยตัวหนึ่งไม่ถึงหมื่น in-ear monitor ตัวละ 4-5 พัน หรือว่าอาจจะเป็นชุดแปลภาษา หรือว่าอาจจะเป็น wireless tour-guide กรณีแบบนี้เนี่ยครับใช้อย่างนี้นะฮะชิปหายครับ คุณจะไม่มีทางได้สัญญาณที่มีความ solid เลย แล้วก็การใช้งานหวังผลเนี่ยดีไม่ดีนะครับ แม่งเละเทะครับ ก็คือหายไปเลยอ่ะ5 เมตรเท่านั้นเอง ผมบอกเลยครับว่าในกรุงเทพมหานครถ้าเกิดว่า คุณจะต้องออกมาทำงานกลางแจ้ง แล้วก็อยู่สูงกว่าระดับพื้นดินขึ้นไป ใช้งานไม่ได้ หรือในบางครั้งครับ คุณทำงานอยู่ในตึก indoor ก็จริง แต่สถานที่เหล่านั้นมันดันสูงขึ้นไปจากแนวพื้นดิน โอกาสที่คุณจะใช้ wireless microphone in-ear monitor tour-guide อะไรก็ตามที่เป็นความถี่เก่า ก็จะน้อยลงตามไปด้วย เพราะว่าตัวเราเนี่ยไปอยู่ใกล้กับแนวเสาหรือว่า cellular site มากขึ้นนั่นเองครับ ที่มันติดกันอยู่ตามตึก ทีนี้สำหรับคนที่ไปทำงานในตึกออฟฟิศหรือว่าตึกห้างสรรพสินค้า หรือว่าโรงแรมอะไรก็ตามในเขตกรุงเทพมหานครเนี่ย กรณีนั้นเนี่ยครับผมก็จะต้องให้คุณมองเป็น 2 แบบ แบบที่ 1 ก็คือถ้าคุณไปอยู่ในสถานที่ที่ออกแบบมาโดยวางแผนถึงการใช้งานตัวโทรศัพท์เคลื่อนที่ที่มีจำนวนเยอะๆอยู่แล้ว เช่นห้างสรรพสินค้า คุณไม่มีทางใช้ได้เลยครับ เพราะแม้ว่าคุณจะอยู่ indoor แล้วคุณถูก shield จากไอตัว cellular site ข้างนอกมากพอ แต่มันจะมีตัวเล็กๆครับ แปะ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 ตามฝ้าเพดานเต็มไปหมดเลย คุณก็ใช้ไม่ได้อยู่ดี แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปอยู่ในโรงแรมบางแห่ง ซึ่งอาจจะเป็นโรงแรมเก่าอะไรอย่างนี้นะครับ ที่ไม่ค่อยจะมี provider มือถือเข้ามาทำเท่าไหร่นักตะกี้นึกถึงชื่อโรงแรมหนึ่งแต่พูดไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวโรงแรมเขาเสียชื่อ อันนั้นเนี่ยคุณอาจจะรอด แล้วก็แม้ว่ามือถือคุณอาจจะใช้งานไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่ขึ้นแค่เฉพาะ 3G ในกรุงเทพยังมีอยู่นะ แต่อุปกรณ์ wireless microphone in-ear monitor ความถี่เก่าอะไรก็ว่ากันไป ยังใช้งานได้สบายครับรูปต่อไปครับ อันนี้เนี่ยสำหรับคนที่อยู่กรุงเทพนะครับ ก็จะพอรู้ว่าผมอยู่แถวหน้าหัวลำโพง ก็เราจะเห็นเลยว่าไอ้ช่วงความถี่ก่อน 803 เนี่ย มันมีอะไรที่ค่อนข้างแรงพอสมควรเลยนะครับ อันนี้เนี่ยก็แปลได้ว่าเราน่าจะอยู่ใกล้กับแนวตัว cellular site ก็คือตัวเครื่องส่งสัญญาณโทรศัพท์มือถือนั่นเอง การที่มันโดดขึ้นมาแบบนี้เหนือ noise floor แบบนี้เนี่ยแปลได้ว่าปัญหา multipath หรือว่าการสะท้อนไปมาจนมันกวนกันเองเนี่ยมันค่อนข้างน้อย เราก็เลยเห็นมันเป็นตัวตนมากขึ้นไอ้จุดตรงนี้เนี่ยครับผมเชื่อว่าถ้าผมลงรถไปนะผมสามารถใช้ 5G ใช้อินเทอร์เน็ตมือถือได้ชิลๆสบายๆแล้วก็แรงชิบหายเลยสำหรับคนที่คิดว่าอ่ะโอเค ผมได้พูดถึงเรื่องของตอนทำงานในตึก indoor ละ แล้ว outdoor ล่ะจะเป็นยังไง คุณดูคลิปนี้เลยครับ คุณจะเห็นทันทีเลยว่าเนี่ยผมกำลังวัดแบบต่อเนื่อง ขณะที่อยู่ในถนนเยาวราช เห็นอะไรไหม ผ่านแยกปุ๊บ noise floor บานขึ้นมาเป็นแถวเลย บานขึ้นมาจาก multipath อย่างที่บอกครับ สัญญาณที่ส่งออกมาจากตัว cellular site มันก็สะท้อนตึกนู่นตึกนี่มาจนเกิดเป็น noise floor โพร่งขึ้นมา มันกวนกันเองนั่นเอง แล้วก็เวลาที่เราเนี่ยอยู่ในที่โล่งในกรุงเทพมหานคร expect เอาไว้ได้เลยครับว่าคุณจะเจอ noise floor บานในช่วง 803.250 ไปจนถึง 805.750 อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณจำเป็นจะต้องทำโชว์ outdoor อยู่บนถนนหรืออะไรก็ตาม พยายามที่จะอยู่ในจุดหรือบริเวณที่ถูกล้อมรอบด้วยตึกนะครับ คุณอย่าไปอยู่แถวแยกให้มันมีช่องลม หรือว่าเป็นช่องโล่งๆเยอะมากมายนัก เพราะว่าคุณก็จะเจอปรากฏการณ์ noise ระเบิดเพิ่มขึ้นมาอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ผ่านแยกปุ๊บบานเบอะเลย แต่พอแบบหลุดแยกไปแล้วเจอตึกเหมือนเดิมหดเลยเช่นเดียวกัน รูปนี้เนี่ยครับเป็นรูปที่ผมลงมาวัดอยู่ที่บริเวณสนามหลวง คือผมก็ขอลงรถมาแล้วก็แยกมาจากกลุ่มทัวร์กลุ่มก่อนหน้าละ แล้วเราก็มายืนวัดเลยอันนี้เนี่ยผมจงใจทำเพราะว่ามีหลายคนครับ โดยเฉพาะคนที่ผมรู้จัก ซึ่งเขาทำพวก wireless tour guide อยู่ด้วยเนี่ยเขาก็สงสัยว่าขณะนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าจะมีการเช่าไปแล้วเอาไปใช้ในพื้นที่ท่องเที่ยวในกรุงเทพมหานครจะเป็นอย่างไรบ้าง เราก็จะเห็นเลยครับว่าถ้าผมยืนอยู่ที่สนามหลวง แล้วก็ชูเครื่องขึ้นบนฟ้าแบบนี้ เราจะเห็นว่าตัวเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันสูงกว่า noise floor เยอะใช่ไหมครับ ก็ที่โล่งอะนะมันไม่ค่อยมีการสะท้อน multipath สะท้อนไปสะท้อนมาเกิดเป็น noise floor กวนกันเองมันก็น้อย มันก็เลยนูนอย่างที่เห็น แต่จุดที่น่าสนใจครับก็คือว่า หลังจากไอ้ที่มันเป็นหน้าผาเนี่ยมันมีเสี้ยนเต็มไปหมดเลย เสี้ยนเหล่านี้เนี่ยคืออะไร ผมสามารถบอกได้เลยครับว่ามันเกิดจาก 2 อย่างด้วยกัน อย่างที่ 1 ก็คือเป็น intermod ก็คือเกิดจากการปฏิสัมพันธ์ระหว่างไอ้คลื่นที่แม่งส่งออกมาจาก cellular site โทรศัพท์มือถือ กับอะไรบางอย่างที่มันอยู่ในละแวกใกล้กัน ซึ่งส่วนใหญ่ครับก็คือกรณีที่ 2 มีระบบ wireless tour guide หรือว่าหูฟังไร้สายที่ใช้ความถี่เก่าอยู่ในบริเวณนี้ค่อนข้างเยอะนั่นเองครับ อย่างในเคสนี้เนี่ยครับผมสามารถที่จะการันตีได้เลยว่าถ้าเกิดอยู่ดีๆเนี่ยมีใครเช่า tour guide ซึ่งเป็นความถี่เก่าไปใช้ในพื้นที่แบบนี้สถานที่ท่องเที่ยวในเมืองระดับ1 tier 1อะนะ คุณเตรียมตัวเตรียมใจได้เลยว่าคุณจะต้องโดนกวน แม้ว่าเห็นไหม noise floor เนี่ยไม่ได้แย่เลยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยคุม noise floor ได้ในลักษณะนี้ หรือว่าใช้งานในพื้นที่ที่มี noise floor น้อยในลักษณะนี้อยู่สบายมากครับ แต่เรามักจะถูกกวนกับพวกเดียวกันเอง พวกเดียวกันเองฆ่ากันเองตายในพื้นที่เหล่านี้เกิดขึ้นบ่อยมากๆ แล้วก็เคยมีหลายคนครับมาถามผมว่า มี solution หูฟังไร้สายตัวไหนไหมที่แบบชัวร์เอาไว้ใช้สำหรับรับงาน VIP เท่านั้น แบบว่าลงมาแล้วเนี่ยคุณไม่มีโอกาสที่จะมานั่งเปลี่ยนคลื่นแล้วนะ มันต้องใช้งานได้เลย ผมบอกเลยครับว่าถ้าเกิดว่าเรามาอยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวในลักษณะแบบนี้อยู่ในเมือง tier หนึ่งนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับสนามหลวงวัดพระแก้วเนี่ย ไม่มีแพงขนาดไหนก็เสียวเหมือนกันครับ เสียวจนขนตูดลุกกันเลยทีเดียวเชียว ส่วนรูปนี้ครับผมไปเก็บภาพมาตอนที่เราเนี่ยลงไปอยู่ในอุโมงค์ที่มันเชื่อมระหว่างสนามหลวงแล้วก็พระบรมมหาราชวัง ข้างใต้นี้เนี่ยครับจะเห็นเลยว่าฝั่งซ้ายเนี่ยเรียบสวยงามมากและฝั่งขวาก็เรียบสวยงามมากเช่นเดียวกันมีแค่ตออยู่ตรงกลาง ซึ่งผมเชื่อว่าน่าจะมาจากเครื่องส่งหูฟังไร้สายของกลุ่มทัวร์ที่เขาอยู่ในนี้นั่นแหละครับ และถ้าเกิดว่าเราอยู่ในสภาพที่เรียบแบบนี้เนี่ยนะใช้งานได้ไม่มีการรบกวนอย่างแน่นอน คุณจูนไปเถอะคุณจะจูนลงไปจนถึง 794 ไปลักลอบใช้ มันก็ไม่มีการกวนอย่างแน่นอน แล้วก็ในเคสนี้เนี่ยครับผมมั่นใจเลยว่าในอุโมงค์นี้เนี่ยไม่ได้มี cellular site ที่ปล่อยความถี่ในช่วง wireless microphone ความถี่เก่าอยู่ด้วย มันก็เลยค่อนข้างเนียนกริบเหมือนตูดเด็กแบบนี้นี่เอง และนี่คือรูปสุดท้ายสำหรับวิดีโอบล็อกวันนี้ครับ ก็ผมน่าจะอยู่ในวัดโพนะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากูอยู่ตรงไหนรู้แค่ว่าเขาเปิดให้คนไทยเข้าได้กูก็เดินเข้ามาแล้วก็วัดกันเฉยๆนั่นแหละ แต่ผมมั่นใจครับว่ารูปนี้เนี่ยผมยืนอยู่ข้างพี่ไกด์คนหนึ่งที่เขาใช้หูฟังไร้สายก็คือพวก tour-guide ทั้งหลายที่เป็นความถี่เก่า อันนี้เนี่ยครับ ถ้าเกิดว่ามันวัดออกมาแบบนี้ ผมบอกเลยครับว่าในตำแหน่งที่ผมถือไอ้เครื่องนี้อยู่นะ Wireless Tour Guide หูฟังไร้สาย In-ear Monitor Wireless Microphone ชัดแจ๋วแน่นอนครับ ทำไมผมถึงกล้าพูดแบบนั้น นั่นเป็นเพราะว่าระยะห่างระหว่าง noise floor กับตัวยอดคลื่นที่เราเนี่ยต้องการที่จะรับมันสูงนั่นเองครับ ซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยในฝั่งของอนาล็อกเนี่ยผมจะเผื่อไว้ประมาณ 30 dBm ก็คือ noise floor เท่าไหร่ ตัวคลื่นที่เราต้องการรับเนี่ยต้องสูงกว่า noise ประมาณ 30 dBm ถ้าทำแบบนั้นได้คงสภาพแบบนั้นได้ รับได้สบายๆชัดแจ๋วอย่างแน่นอนไม่ฟืดไม่ฟัด แต่ทีนี้เนี่ยครับ รูปนี้เนี่ยน่าสนใจ ผมยืนอยู่ใกล้พี่ไกด์ก็จริงห่างกันไปแค่ประมาณ 3 เมตรมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ก็เห็นเขายืนพูดอยู่เราก็ไปเนียนยืนข้างๆเหมือนกับเป็นลูกทัวร์ถ้าเกิดว่าถอยห่างออกมาเนี่ยครับสักประมาณ 5 เมตรเนี่ยแล้วไอ้ตัวยอดคลื่นสูงๆเนี่ยมันลดลง พอมันเข้าไปใกล้กับยอดคลื่นของ noise floor คราวนี้เนี่ยครับความบรรลัยจะบันเกิดละ ความเสถียรของคลื่นก็จะไม่มี คลื่นเนี่ยมันก็จะฟึดฟัดฟึดฟัดครอกแครกนะครับ แล้วมันก็จะหลุดในที่สุดผมค่อนข้างมั่นใจเลยครับว่าถ้าในระยะ 5 เมตรเนี่ยผมได้การใช้งานความถี่มาในลักษณะประมาณนี้ ผมห่างออกมา 1 เท่าเนี่ยสัญญาณลดลงมาประมาณ-6 dB ไม่น่าจะรอดว่ะ <laughs> น่าจะชิบหายกันหมดนะครับ ดังนั้นครับ สรุปวิดีโอบล็อกในวันนี้เลยก็คือ ไม่ว่าคุณจะใช้อะไรก็ตามที่เป็นความถี่เก่า 794-806 เมกะเฮิรตซ์ คุณแทบที่จะไม่มีโอกาสใช้งานความถี่ 794 ถึง 802.750 ได้เลย เพราะว่าค่ายโทรศัพท์มือถือเนี่ยเขาใช้แล้วนั่นเอง เพราะเขาจ่ายเงินค่าสัมปทานไปเขาก็ต้องใช้ถูกไหมครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะใช้ 803.250 ไปจนถึง 805.750 เนี่ย มันก็จะต้องมีตัวแปรอยู่พอสมควรนั่นก็คือคุณต้องไปอยู่ในที่ที่ ไม่ได้มีเสาสัญญาณโทรศัพท์มือถือ หรืออยู่ในที่ที่มันถูกคาดการณ์เอาไว้ล่วงหน้าว่าไม่น่าจะมี traffic ของคนที่ใช้มือถือเนี่ยอยู่เยอะ หรือคุณจะต้องไปอยู่ในสถานที่ที่ เป็นเมืองรองไม่ใช่เมืองหลัก แล้วก็สุดท้ายเลยครับ อยู่ที่ไหนก็ได้ที่ถูกล้อมรอบด้วยตึกสูง ดีกว่าไปอยู่ในสถานที่ที่มีทั้งตึกสูง แล้วก็มีทั้งที่โล่ง แล้วก็มีถนนโล่งๆ เพราะในกรณีแบบนั้นคุณจะโดนกวนเยอะที่สุด จุดที่ น่าปวดหัวที่สุดก็คือ ตำแหน่งที่เราเนี่ยไปเจอกับภาวะ multipath แล้วก็กวนกันเองจนเกิดเป็น noise floor กว้างๆของตัวเสาโทรศัพท์มือถือเหล่านั้น เพราะว่าถ้า noise floor มันยกขึ้นมาแล้วเป็นย่านกว้าง เราจะแทบไม่สามารถใช้งานได้เลย แต่ถ้าเราไปอยู่ในจุดที่แบบเอ้ยของใครของมันต่างคนต่างอยู่อะไรอย่างนี้นะครับ อย่างรูปที่ผมเคยโชว์ให้คุณดูเนี่ย ไอ้แบบนั้นเนี่ยยังพอมีโอกาสอยู่ เพราะถ้าเราสามารถเร่งกำลังส่ง หรือว่าใส่ฟิลเตอร์ให้ตัวรับเนี่ยมันเพ่งไปหาตัวส่งได้มากขึ้น เราก็ยังพอมีโอกาสใช้ได้ เพียงแค่ว่าเรื่องของฟิลเตอร์เนี่ย ยากเหลือเกินทำไม่ได้นะครับ ย่านมันเล็กเกินไปครับ ก็ตามนี้แหละนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กันบ้างครับ สวัสดีครับ